ท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่ ติดตามอยู่ทางบ้านครับ ผมเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยในฐานะ ประธานกรรมาธิการ การป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดของสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการและก็คณะที่ปรึกษา วันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้อง แถลงแล้วก็นำเสนอ ผ่านท่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการ เตือนแล้วก็แจ้งให้ทราบถึงภัย ที่เกิดขึ้น ในลักษณะที่ใกล้เคียงกับกรณีของการฉ้อโกงของบริษัท ดีไอคอน ต้องกราบเรียนท่านสื่อมวลชนครับว่า มีผู้เสียหาย จำนวนมากครับได้เข้ามาร้องเรียนต่อกรรมาธิการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องของ กรณีของบริษัท เค โฟร์ นะครับซึ่ง เป็นบริษัทที่ มีการหลอกลวงนะครับให้ ประชาชนเนี่ยมาร่วมลงทุนแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งบริษัท เค โฟร์ เนี่ยครับได้รับใบอนุญาตนะครับในการประกอบกิจการจากทางกสทช.ในการ จำหน่ายซิมมือถือ แล้วก็ มีการ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตู้เติมเงิน ซึ่ง ชักชวนประชาชนมาร่วมลงทุนแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง ในลักษณะเดียวกันและก็ใกล้เคียงกันกับ ดีไอคอน จำนวนของผู้เสียหาย ประมาณ สองพัน คนแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายเนี่ยถึง ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางกรรมาธิการเองก็มีความจำเป็นครับที่ต้องกราบเรียน พี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบภัยที่เกิดขึ้นจากการ ร่วมลงทุนในลักษณะของแชร์ลูกโซ่ เราได้มีการประชุมแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางกสทช.ทางสคบ แล้วก็ได้มีข้อสรุปนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่าให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัด ดำเนินคดีแล้วก็รีบแจ้งข้อกล่าวหากับทางผู้บริหารของบริษัท เค โฟร์ แล้วก็ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยได้ ร้องเรียนไปยัง สำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเพื่อให้ทางท่านเลขาธิการปปม.ได้ใช้อำนาจของท่านเลขาธิการดำเนินการในการยึดอายัดโดยเร็วที่สุด ซึ่งณขณะนี้ครับในวันนี้มีการประชุมเป็นครั้งที่สองเพื่อติดตามผลการประชุมในครั้งแรก แล้วก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้กล่าวไปแล้วรวมทั้งสำนักงานปปม.เนี่ยเข้ามาสรุป ผลเป็นอย่างนี้ครับชาติได้ดำเนินการตามที่กรรมาธิการได้ร้องขอก็คือได้มีการแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็หมายจับจับตัวผู้บริหารของ เค โฟร์ นะครับ แล้วก็มีการอายัดทรัพย์ ขณะเดียวกันทางสำนักงานปปม.เองก็ได้รับรายงานจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็กำลังดำเนินการตามขั้นตอนก็คือ ส่งรายงานคณะกรรมการธุรกรรมแล้วก็เตรียมที่จะยึดอายัด ดังนั้นในลักษณะที่เกิดขึ้น ของ เค โฟร์ เองก็แทบจะไม่แตกต่างจาก The Icon เพียงแต่ขนาดอาจจะเล็กลงมาอีกนิดหนึ่ง และก็ยังเกิดขึ้นเช่นเดิมครับถึงแม้ว่าจะมีกรณีของ The Icon ไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยครับทางคณะกรรมการกรรมาธิการเนี่ยเรามีข้อสรุปแล้วก็มีข้อเรียกร้องที่สำคัญเพราะว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ยังไม่ได้ข้อยุติในชั้นกรรมาธิการ กรรมาธิการมีข้อเรียกร้องสี่ข้อครับข้อแรกขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหาย จากการลงทุนของบริษัท เค โฟร์ ครับที่มีอยู่ทั่วประเทศ ได้แจ้งความดำเนินคดี ที่สำนักงานสภ.ที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศดังเช่นที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เคยมีนโยบายให้ ตำรวจทั่วประเทศรับแจ้งความกรณีของคดี The Icon ข้อที่สองครับ ขอให้สำนักงานกสทช.ครับเร่งรัดในการพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมกับบริษัท เค โฟร์ โดยเร็วที่สุดครับเนื่องจากซิมมือถือที่ทางกสทช.อนุญาตให้ทาง เค โฟร์ ไปดำเนินการจำหน่ายนั้นตอนนี้ ถูกไปจำหน่ายที่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชาเกรงว่าซิมเหล่านี้ครับจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของการ โจรกรรมหรือว่า โจรกรรมออนไลน์นะครับหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ของเพื่อนบ้านดังนั้นเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมก็ขอให้กสทช.ครับเร่งรัดดำเนินการให้เร็วกว่ากระบวนการที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งยังไม่ถึงขั้นตอนของการเพิกถอนใบอนุญาตเลยทั้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็จับกุมตัวผู้บริหารของ เค โฟร์ ไปแล้ว ประการต่อมาครับขอให้สำนักงานปปงครับ ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสองของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับเพื่อยึดอายัดทรัพย์ของผู้บริหารบริษัท เค โฟร์ โดยเร็วที่สุดครับเพื่อไม่ให้ความเสียหายมันกว้างและก็มากไปกว่านี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดอายัดได้มีมูลค่าเพียงแค่หลักแสนบาทเท่านั้นเองดังนั้นเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะขยายวงกว้างก็ขอให้ทาง ท่านเลขาธิการปปงได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสองครับยึดอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมกับผู้ที่เกี่ยวข้องครับ และประการสุดท้ายครับ ขอให้ประชาชนผู้เสียหายครับได้ไปแจ้งความนะครับตามโรงพักทั่วประเทศครับเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ในการขึ้นทะเบียน คุ้มครองสิทธิ์จากปปงในกรณีที่คณะกรรมการธุรกรรมได้มีประกาศให้ไปดำเนินการ คุ้มครองสิทธิ์นะครับในกรณีนี้หากมีการยึดทรัพย์ก็จะมีการเฉลี่ยทรัพย์คืนให้กับทางผู้เสียหายดังนั้นก็ทางกรรมาธิการเองครับเห็นกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งต่อจาก ดีไอคอน ซึ่งก็มีต่อเนื่องมาก็ขอให้หน่วยงานของภาครัฐครับเมื่อพบเห็นกรณีของธุรกิจในลักษณะที่เข้าข่ายมีความผิดเรื่องของพรบขายตรงธุรกิจแบบตรงและ มีความผิดในพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยขอให้เร่งรัดดำเนินการโดยเร็วที่สุดครับเพื่อมิให้ความเสียหายมันขยายวงกว้างเหมือนดังเช่นกรณีของ ดีไอคอน และกรณีของ เค โฟร์ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางคณะกรรมาธิการเองครับได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ดำเนินการในการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการจนครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อเรียกร้องของทางกรรมาธิการเนี่ยจะส่งถึงทางท่านผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับแล้วก็เร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่สุดครับเพื่อไม่ให้ พี่น้องประชาชนเสียหายเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ครับก็ขอ